ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณตาเคนค่ะ ค่ะคุณตาเคนนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมคุณตาเคนเพิ่นฝันเห็นครอบครัว ที่พ่อแม่เพิ่นว่าเนาะค่ะ มากันหาคนมีลูก สามกับพ่อกับแม่เป็นหาคนเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะความฝันของคุณตาเคนสิเป็นจังได เพิ่นจะให้แนวทางเฮาจังใดกะเป็นไปเป็นมาแนวใดกะ เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของตาเคนพร้อมกันค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณตาเคนค่ะ
อ่าหวัดดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า งวดนี้ขอให้โชคให้มาเด้อ
ค่ะ
ค่ะ
วันที่สิบหกนี่ให้
ค่ะ
ค่ะ
มันเข้าเด้อ
งวดที่ผ่านมาก็หมานอยู่เนาะคุณตาเนาะบ้านเลขที่เนาะค่ะเนาะ
หมานอยู่หันมัน
เข้าบ้านเลขที่
เอาบ่เป็นเนาะ
มันหักบ่ตรงปานใดเนาะ
เฮ็ดจังไดมันมันจับเฮาแต่เฮาจับใส่กันบ่ถูกเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
บัดนี้เป็นจั่งใดคุณตางวดนี้ฝันว่าจั่งใดคะ
บ้านนี้มันเป็นจังซี่บ้านนี้เพิ่นมื้อคืนนี่ล่ะ พอมาเบิดครอบครัวของเพิ่นเลย ครัวนั้นมีมีมีอยู่ห้าคน มีห้าคนเอาเด้อพ่อแม่ เอ่อบ้านนี้ก็ อ่าลูกก่อนผู้ที่ ติดไว้อีกอ่าผู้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 แรกของเพิ่นน่ะผู้ใหญ่
ค่ะ
บ้านนี้ผู้ใหญ่บ้านนี้สองคนนี่ยังยังยังเป็นน้อยอยู่คล้ายๆเป็นเด็กเป็นลูกพี่แฝดไปซั่น
โอ้
มันทอกันน่ะนะ
แบบว่าเพิ่นเสียชีวิตไปเบิดแล้วเนาะ
ลูกฝาแฝด
เออ เพิ่นมาเพิ่นมาหา
อืมเพิ่นมา
ในความฝันนั้นมีครอบ
ในความฝันมี
ในครอบครัวครอบครัวหนึ่งมีพ่อแม่แล้วก็ลูกผู้ใหญ่แล้วก็ลูกฝาแฝดสองคน
มีห้าคน เออ เออ
เป็นลูกผู้หญิงหรือผู้ชายคุณตา
มันมันจักสิฝาแฝดหรือบ่ฝาแฝดแต่ว่ามันทอกัน
ซ้ำกัน
ค่ะ
เออ ถือว่าอ่ามันอัน
นับว่าเป็นลูกฝาแฝดเลยเนาะ
ฝาแฝดก็ว่าได้คือคือว่ามันอันมันออกกันปีละลูกบ่คือจังได
ก็ซ้ำกันเนาะ
เออมันได้เดียกันนะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเพิ่นมาเป็นครอบครัว
เออมามาเบิดครอบครัวเพิ่น
อืมเพิ่นมาแล้วเพิ่นว่าจังไดบัดนี้
เดี๋ยวไปใส่เบ็ดไปไปใส่เบ็ดอยู่สาอยู่แถวสาแถวนั้นน่ะนะ
ค่ะ
บ้านนี่ก็ โอ้ยปูปลาก็ บ่มีเนาะปูยาเอ้ยว่า พอนั่นบักบักซ่องมันเห็นอีกเลยมันเห็นเป็นสีสิวสีแดง
โอ้
มันไปเว้าให้ยายหนูฟังเอาสิเว้าเรื่องนี้ให้ฟังก่อน
ค่ะ
มันมาว่าโอ้พ่อใหญ่เขียนแล้วมีอันของดีบ่ เห็นสีสิวสีแดง มันผ่านเฮียนแล้วไปมันไปลง ทางหน้าแล้วว่าซั่น หันหันซอมันบ่ทันคักบักส่ง
เพิ่นลอยไปบ่
มันลอยลอยแบบเห็นอยู่สานั่นล่ะ
โอ้ที่ที่ที่ เที่ยวก่อนนั่นเนาะ
กับกับ กับเพิ่นบ่จักเนาะ
อืมค่ะ
อ่า คันคันมือรับกับวันศีลนี่อันคันมาเบิ่งเรื่องนี่สิเห็นโลด
สิเห็นโลด
อ่า
โอ้
บ้านเพิ่นมาเนาะอ่ามันสิยืดยาวไป
ค่ะ
เพิ่นมาหาคนอืม มาบ้านเพิ่นก็มาถามมาถามคือเก่าน่ะว่าจังได๋เขาหน้า คือสิ งามเนาะปีนี้เพิ่นว่า มันก็งามจังซี่ล่ะอันยายเอ้ยว่า
ค่ะ
เราก็บ่บ่ทันเฒ่าแฮงเด้
อืม
อืม ปุ๋ยก็บ่มีใส่ดอกปุ๋ยก็เอ่อเล็กน้อยจักมื้อใดล่ะมันสิส่งมาให้จังว่ามันมันมามันสิซื้อให้อยู่ว่า
อืมในความฝันนั่น
เออปุ๋ยก็เล็กน้อยว่า
ค่ะ
เออมันดีแล้วล่ะซ้ำนี่เพิ่นว่างามตัวล่ะเพิ่นว่า
ค่ะ
มาก็มานั่งคุยกันนั่นล่ะป้าอยู่สามีหลายบ่เพิ่นว่าก็มันก็บ่หลายเด้อว่าซ้ำเห็นนี่แหละว่า
เพิ่นไปนั่งอยู่กระท่อมน้อยตัวเก่าบ่
เออนั่งคุยกันอยู่สาพุ่น
โอ้ ค่ะ
แปลกอยู่เมื่อคืนนี่
ค่ะ
เออว่านี่เราก็บ่วางเลยเราก็บ่เว้าหยังหยังไปไสมาไสบ่ายมีแต่ว่าสิเมื่อเด้อล่ะว่าเมื่อเพิ่นก็เมื่อผู้พี่คือเก่า
ทั้งทั้งเคยมา
เออย่างเมื่อทั้งทศพรคือเก่า
โอ้ ค่ะเพิ่นก็เมื่อเบิดทุกคน
หัน หัน หันบ่เป็นแจกเออหันบ่ได้เป็นแจกเป็นคนเฮาธรรมดาเออ
ลูกผู้ใหญ่เพิ่นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณตา
ลูกลูกผู้ชายผู้ใหญ่ม่วนม่วนม่วนน้อยลงมาสองคนก็แม่นแม่นผู้ชายเบิด
ผู้น้อยเดะค่ะ อ๋อ ลูกสามคนเป็นผู้ชายเบิด
มีเออมีผู้หญิงผู้คน
ค่ะ
อืม
เพิ่นบอกบ่คุณตาว่าลูกเพิ่น เพิ่นได้เว้าบ่
เออก็บอกนั่นแหละก็ถามเพิ่นว่าเป็นไผล่ะมานำเจ้าก็ถามพ่อถามแม่เพิ่น
อืม
เพิ่นก็ว่าลูกเพิ่น
อืม
เออมันมันก็มานำจังซี่ล่ะเพิ่นว่ามันมีไผอยู่เรือนเขาก็มานำ
อืม ไปไสก็ไปนำพ่อนำแม่
เออไปไสก็พ่อแม่ไปไสมันก็ไปนำเพิ่นว่า
ผู้น้อยน้อยนั่นเพิ่น
อืม
เออ
เคยมานำเจ๊กอยู่บ่คุณตา
อ้าวเกี่ยวว่าบ้านนี้มันเป็นเป็นคนธรรมดาเฮา
อืม
บ่เป็นเจ๊กว่า
จักคนน่ะรวมเบิด
ลูกสามคน
ห้าคนเนาะ
พ่อแม่อีกก็เป็นห้าเนาะ
พอเออรวมพ่อแม่มันเป็นห้าคน
ค่ะ
อืมแต่ว่าเดี๋ยวคันสมมติว่าสิสิสิเว้าสิตีเอาเนาะ
นี่เป็นตัวเลข
เออก็เป็นหวยเนาะ
ค่ะ
คิดว่าห้าสองกับห้าสามนี่แหละ
เพราะว่า
เออแต่ว่าบ่มีศูนย์หรอก
ลูกก็สามเนาะ
เพราะว่ามันบ่ได้บ่มีหยังตายอ่ะ
ห้าสองห้าสาม
เออ
สามตัวเลยอะคุณตาจะเอาตัวใดใส่
สามตัวเดี๋ยวเก้าห้าสอง
เก้าห้าสองเพราะว่าผู้เฒ่าเนาะ
เออ
เก้าห้าสอง เก้าห้าสามนี่บ่คุณตา
เออเออเออ
ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ
คือว่าขึ้นเอาลงให้บอกบางหันน่ะ
ค่ะ
ว่าอันอันอันห้าศูนย์มาสี่ศูนย์เนี่ยมาบานมันมันมันเป็นอ่าสี่หนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ตัวนี้ก็เลยเอาเป็น
นี่เขาเอาเอาขึ้นแน่จักแต้มหนึ่ง
เก้าห้าสองเก้าห้าสามเนาะ
เออ
บัดนี้มีเด็กน้อยนี่
แต่ว่าความมั่นใจความมั่นใจว่าว่ามันมั่นใจเจ้าของว่าห้าสองเนี่ย
ค่ะ บัดเด็กน้อยบ่เอาใส่นำบ่คุณตา
แต่แต่แต่เล็กน้อยน่ะสองคนน่ะ
เด็กน้อยบ่สิบ่มีหนึ่งบ่
บ้านในผู้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็เอาเอาขยับขึ้นไปแต้มหนึ่งเป็นห้าสามเนี่ย
เป็นห้าสาม
ค่ะ
เออ
แต่ว่ามั่นใจห้าสอง
ห้าสอง
อืม
เพราะว่าเล็กน้อยสองคนเนี่ยมัน พอดีบ่น้อยบ่ใหญ่เท่ากันน้องท้อง
เด็กน้อยซ้ำใดบ่ใหญ่นั่นซ้ำ
มันก็จะนี่ละช่วงเขาโรงเรียนก็แม่นอนุบาลนี่ล่ะ
เด็กน้อยอยู่เนาะ
เอออนุบาลนี่ล่ะ
เด็กน้อยสิว่าเป็นหนึ่งซะบ่
จักเดี๋ยวนะมันสองคนเฮาก็ว่าสองโหลดเนี่ย
เด็กน้อย
อืม
เนาะ
ค่ะ
ค่ะถ้าสิเจ็ด
ก็ตีว่าสองโหลดเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
นับเป็นคนเลยเนาะ
เออ
ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
เออว่าในผู้ที่สามนี่ ก็เอาเรียนขึ้นแต้มหนึงเป็นห้าสามนะ
ค่ะ
ค่ะ
ในความคิด
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ถ้าท่านผู้ชมฟังความฝันของคุณตาแล้วแปลได้ตัวใดก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะเนาะ
เออเออก็ซอย
ค่ะ
ซอยเพิ่น
ช่วยกันแปล
ซอยกัน
ให้เพิ่นแปลซอยกันเบิ่ง
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะเรื่องเล่าวความฝันของคุณตามีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
มันก็มีเท่านี้ล่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ คุณตาที่มาให้แนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ
เออ เออ เพิ่นเพิ่นเออเพิ่นก็เพิ่นให้พอเป็นแนวทางนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เออพอ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ คลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของคุณตาเคนเนาะค่ะ คุณตาเคนนี่เพิ่นฝันเห็น พ่อแม่เพิ่นว่าเนาะค่ะกะ มีลูกมาสามคนเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ได้มาหาคุณตาเคนอยู่สาค่ะ เพิ่นก็ได้ไป เล่นอยู่ใน อยู่สากับคุณตาเคนคุณตาเคนเมื่อนอนหน้าเนาะค่ะ ค่ะ งวดที่ผ่านมาคุณตาเคนเพิ่นแตกสี่หนึ่งค่ะท่านผู้ชมมางวดนี้เพิ่นก็ฝันเห็น ผู้เฒ่าเนาะค่ะสองคนกับลูกสามคนเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นก็ ให้แนวทางเข้ามาเนาะค่ะเพิ่นก็ตีเป็นตัวเลขค่ะ เก้าห้าสองเก้าห้าสาม ห้าสองห้าสามค่ะ ค่ะสิบหกสิงหาสองห้าหกเจ็ดค่ะกเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันดำดำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังไปกับความฝันของคุณตาเคนเนาะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะมีแนวทางอยู่หมองใดดีๆกะสิได้ไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ